ตาย เขาเล่นกันกี่โมงวะเนี่ยแป๊บนึงนะปิกกี้เขาเล่นกี่โมงอะพี่นำทัพไม่จอยได้ไงแต่ว่ากิวงูไม่เอากู ไอโยก่อนตัวที่มาวอดิ ปิกกี้3 ทุ่มเหรอ เรื่องเติมแล้วพี่ได้ทำทรงกูปิกกี้วอกี่โมง ก็กูไม่ได้บอกปิกกี้กูจะไปรู้ได้ไงเย็นให้บอกกูทำทรงพูดกูงงตัวมองพี่ดีอยู่ไฮเอ็นเอามาดิสัตว์มาโดนกูฟาดหน่อยมึงอะไอโยพี่อะไรต่อยแต่กูในวอ ไอตัวนี้อึดอยู่นะไอพุตตี้เนี่ย พุตตี้เดสทอยเยอร์เนี่ย การเล่น2 ทุ่มมีแต่ปกติก็เล่นนั่นนั่นดิไม่รู้ไงกูไม่ได้บอกปิกกี้ ไอโย <laughs> ไอโยตัวจริงเหรอวะทำไมมึงไปโข่งอย่างนั้นวะโยเฮียงงบอกว่าเดี๋ยวมึงเจอวาเลนกิวฟันคุดได้ร้องแน่มังคุดไอสัตว์ไอโยไอโยมาออนดิเดี๋ยวกูเตะให้มาเลยโย ไปไหนแล้ววะ ทำไมพี่ดี้ไม่วอไฮเอ็นครับคืองัดข้อแข่งกันกับกูไงถ้าพี่ดี้ชนะกูก็จะไปอยู่ไฮเอ็นแค่นั้นแหละแค่นั้นเอง ปวด <laughs> มี ปิกกี้ยังไม่เล่น มังคุดมา อุ้ยเอาเฮียเฮียแล้วสัตว์ กูหลุด เย็ดแม่แล้วกูถอยไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ นะใช่วอกันสนุกสนุก3 ทุ่ม โคแลนตัวละครชื่อโคแลนน่ะอึด เนี่ยตัวเนี้ยไอ้นะโอเค แต่ก็ตายอยู่ดีเพราะว่า แม่งทนหมัดมองไม่ไหวหรอกเริ่มเนี้ยไอ้เหี้ย ต่อยกันเป็นล้านไอ้สัตว์ มีคนเดินปูพรมให้ขนาดนี้ทัตเทิลนะดิ สัตว์เย็ดแม่ อืม โห เลี้ยงมึงปากดีจัด ใครฮารูกูไว้สัตว์ มังคุดไวโซอยู่ประตู3เล่นกันอยู่ คุดไวโซประตู3 1 2 3ประตู3คือด้านขวา มึงดูดิ อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมบัตรแดง บัตรดงบัตรแดงบัตรดงบัตรแดงบัตรดงบัตรแดง อยู่ในดงเหรออยู่ดงเนียนในดงเนียนในดง ปลา ปับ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 โอ้มันมาก จูหลอดจูหลอดตอม โดนการก็ตายแล้วจริงถ้าไม่ได้ทำของไอ้เหี้ยอะไรมาเลยอะมันแรงมากเลยเว้ยไอ้เหี้ยของแบบมันดิฟกันเกินอะ <coughs> ถ้าจะเห็นภาพก็คือเหมือนมึงถือเหมือนกูอะเหมือนกูตอนเนี้ยกูถือคาต้าไอ้กีตาร์เทบีใช่ไหมก็เหมือนแบบกูถือกาต้าบวก10ธรรมดาสัก3-4อันอะในช่องเดียวอะมันประมาณนั้นอะแบบ แรงเหี้ยๆ <coughs> สูงสุดได้85 เปอร์มัน cap แค่มัน max แค่นั้นแล้วมึงคิดดูว่ามีนักเวทที่เป็นแบบเนี้ย สัก3ตัว 2-3 ตัวในกิว แล้วมีฟอร์เรนมีสอบ อัน 99% มันเคยทำมาแล้วเว้ยใน global มันไม่ work เว้ย มันทำง่ายเว้ยเทปเนี้ยไอเล้งเพราะว่าของแต่ละชิ้นมันมีกันคนเพิ่มเข้าไปไง นึกออกไหม ใช่มันมี off มามี off แบบเนี้ยแบบตีคนกันคนอะไรเงี้ย คือถ้ามึงทำแบบ 99 เปอร์แบบที่มึงบอกก็คือมันไม่มีทางตายอ่ะมันเคยทำมาแล้วเว้ยใน global โอ้ยเจ้า30พัทเจ้า มันของไม่เวอร์อยู่แล้วมีของ มีทรัพยากรให้สุลต่านทำแม่งทำมาก็ตามภาพอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยพี่ที่ถามว่าไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ใส่ของหรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่งหนัก high class ไปคนจะวอลอีกไหมนี่โอ้ถ้า high class แม่งมัน damage มันอันนี้จัดอะ high class อะ ไม่มีโฟโต้ไฮโซมา ถือสองมือก็โดนหมดอะ แล้วกูกดมาแล้วไงยาสปีด ตามตัน เหี้ยมันไล่กันแบบบวกกันต่อเลยอะคือแบบ หลังจาก3 ทุ่มคือกูยังไม่ได้พักเลยเนี่ย เฮ้ยโดน ชิบหายแล้วสัตว์ กูสิงแม่งเลยแล้วกัน อ่ะ โอ้ยเฮียแม่ง โอ้แม่งโดนโลกิทั้งดงเลยสัตว์ คือแบบว่าไม่มีขาดสายอะตอนนี้มึงดูดิ โอ้สัตว์แม่งเปิดไม่ไหวว่ะแหลกจริง <coughs> คนเล่นด้วยมึงจบเลยนะหลายกิวแตกเพราะสู้ไม่ได้เยอะ <coughs> ไม่ไหวหรอก ไอ้เฮียเดินไหลวับ โดนโลกิ <coughs> โดนโลกิ <coughs> โดนโลกิอยู่ดิเฮ้ยไฮเอ็นว่ะ โอ้ยโหสองแล้วว่ะอุ้ยเกือบตายสัตว์ปั๊มก่อน โลกิไวโซหมดแปลว่าอะไรแปลว่ากูเข้ามาในนี้ได้เลยไงล่ะ แปลว่ากูเข้ามาในนี้ได้เลยไงล่ะ ไอสัตว์กูก็ยืนตั้งนานเย็ดแม่โดนโลกิ อาจจะบอดจัด เอาเว้ย เปียดแม่กูขอปีญาติปิดเอฟเฟกต์ไอ้สัตว์ โอ้โหกูโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะได้จะรออยู่แล้วเมื่อกี้โหพี่โทษ อืม เนี่ยกูเจอนักเตะเท่าหลิมยี่แบบว่าโทริไอเนี่ย เฮียพี่ซิเลงแกอึดจัดเลยนะเว้ยเนี่ยโอเค โดนเล็กโดนเล็ก พี่อุ่งเดียแปดทำไมรอดจริง วันนั้นจะแจ้งให้หมดแล้วว่าใครบ้างใครคือผู้ร่วมกระบวนการบ้างใส่ชื่อพี่อุ๋งไปแล้ว เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวให้ส่งคืนละ <laughs> เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น อันนี้ทำอะไร ไม่มีไออ่อนเลยกิว56คนอะ ใคร ออฟไลน์ก็ดีไงขึ้นไปสูบบุหรี่ มีปะเนี่ยมีกิวเปล่าพี่ตาม สามทุ่มครึ่งพี่ยังไม่เข้ากิวอ่ะเดี๋ยวผมไปแจ้งกันนั่นแหละเดี๋ยวไปแจ้งละอันนี้คือผมแจ้งเลยอ๋อ ใช้ปืนที่แม่งยิงแรงเหมือนกันนะเอาจริง เย็ดแม่กูเคลียร์คนได้อยู่นี้โอเคเฮ้ยแล้วทำไมเฮียนี่ยังอยู่นี่59แล้ว59แล้ว สรุปใครฝั่งไหนบอกกูที ใครไปกันที่ไหนบอกกูด้วย เฮียแม่ง คนเยอะมากเลยว่ะ ก็มันดีนะผมว่าจริง